สวัสดีค่ะ วันนี้กระเทยก็มาเมาท์มอยหอยสังอีกเช่นเคยนะคะ อุ้ยเมื่อคืนนี้ดิฉันก็ฝันละค่ะ ฝันเห็นเพื่อนที่ตาย อยู่ๆฝันได้ยังไง ตายไปตั้งนมนานแล้ว สมัยดิฉันทำงาน เพื่อนสมัยทำงานนู่นน่ะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เอง ยี่สิบกว่า โอ้ นางตายก็เป็นโรคพิมพ์นิยมเนาะ เอช ไอ วี โรคเอดส์เนี่ยสะ ก็คือตายตั้ง ตอนนี้ฉันห้าสิบกว่า ก็ตอนฉัน ฉันเริ่มทำงานใหม่ๆ ตอนนั้นเอดส์มาใหม่ๆเนาะ นางก็ไปซะละ อยู่ๆก็ฝันเห็นนาง อู้ ก็ยังว่า เอ๊ะ จะตีเป็นเลขอะไรดี สี่ศูนย์เหรอ สี่สี่ อืม ไม่รู้นะ คงจะมีสี่แล้วมั้ง เอาไปใส่กันเอาเอง ก็คิด คิด คิดเหมือนกันว่างวดนี้จะซื้อ สี่ศูนย์ สี่สี่ โอ้ย แต่จำอายุนางไม่ได้อะค่ะ ว่านางอายุเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ ยี่สิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ เออ นางเป็นรุ่นพี่อะค่ะ นาง นาง นางติดเชื้อเนาะ แล้วนางก็อยู่ได้ปีหนึ่งนางก็ฟินาเล่เลย เออ ฉันตอนนั้นฉันอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดเอง ยี่สิบสองมั้ง ตอนนั้นน่ะ <coughs> ตอนนั้น H เอช ไอ วี ตอนนั้นเอดส์มาใหม่ๆ อู้ย ตายกันระเนระนาดอย่างใบไม้ร่วงค่ะ เดี๋ยวนี้ล่ะคะ เอดส์ชิดซ้ายค่ะ เจอโควิดมา ฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์ค่ะ แค่หายใจรดกันก็ติด โอ้โห ตายแล้ว ชีวิตฉันจะอยู่รอดไหมเนี่ย ถึง <chuckles> ถึงหกสิบ อีกเก้าปีก็ได้ ได้รับเงินสวแล้ว อืม ก็เป็นว่าเนาะ อยู่ๆกันไปอะค่ะ สู้ๆกันไป อย่าไปเครียดค่ะ คนเราน่ะ เวลาเครียดน่ะ เดี๋ยวมันก็มีทางออกเองนะคะคุณ อย่าไปคิดสั้น ไม่ใช่ว่าฉัน อู้ จะอยู่สุขสบายอะไรมากมายหรอก ฉันก็ลำบากอยู่ ทรัพย์สมบัติอะไรก็ไม่มี บ้านเช่าข้าวซื้อ ฉันก็ยังต้องอยู่เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ คนเราอ่ะมัน บางทีเนาะ มันก็ มันก็ยิ่งต้องอยู่ดูสถานการณ์ด้วย บางคนเหมือนว่าที่เขาหนักๆอ่ะ ก็คือบางทีเขาหา เขาไม่มีที่ปรึกษาหรือว่าเขาคิด คิดไม่ได้ เอ่อ หรือไม่มียังไงทางออกเงี้ย มันมารุมเร้าอ่ะ มัน มัน มันมีทั้งนั้นน่ะค่ะ อืม ตอนนี้มีแต่คนเครียดทั้งนั้นน่ะ ฉันยังไปเอายาคลายเครียดมาเลยค่ะ อย่าว่า อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ฉันไปหาหมอ ฉันว่า เออ บางทีฉันก็แอบเครียดเนาะ แต่เรามาคิดมาคิดไป เครียดไปมันก็เท่านั้นน่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก จะไม่เครียดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เงี้ย ฉันก็เลยมาลงคลิปไปเรื่อยไปเปื่อยของฉันภาษาบ้าบออะไรเงี้ยใช้โทรศัพท์บ้านๆลงเนี่ยไม่มีองค์มีแอปอะไรตัดต่ออะไรฉันทำไม่ขี้เกียจทำ อืมฉันก็เหมือนว่าฉันระบายความเครียดฉันในการลงคลิปไปขำๆไม่ได้ว่าหวังว่าจะอะไรมากมายหรอกค่ะ ดีกว่าไปคุยอะไร คือเราจะไปเล่าเรื่องอะไรให้คนอื่นเขาฟังมากไอ้ที่เราเรื่องเครียดๆของเราเขาก็ไม่อยากฟังหรอกเพราะเขาก็ไม่อยากฟังหรอกเพราะเรื่องแต่ละคนเขาก็เครียดกันอยู่แล้วเนาะ เออ ปาร์ตี้สังสรรค์อะไรก็ไม่มี แต่ละคนก็หาเงินจะเอาชีวิตรอดยังไงกันใน